ท้ายสูง155เนาะตัวนี้
ค่ะสูง155
155งัวสาวท้องแรกพร้อม
ค่ะ
พี่น้องเอ๋ยท้องกับนี่ครับพ่อพันธุ์นี่ได้อพี่น้องอเมริกาครับพี่น้องเจ้าอเมริกานะครับได้5 เดือนประกันท้องพร้อมตัวนี้นะครับตัวแรกตัวใหญ่ๆเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่นาง
73,000 ค่ะ
ครับเป็นงัวแม่สาวนะครับลูกของ KF31 นะครับพี่น้องนี่ครับแข้งขาใหญ่ๆเลยท้ายสูงเลยครับพี่
138บวกลบค่ะ
138บวกลบครับพี่น้องเป็นลูกของ KF31 ครับวัย1 ปี 2 เดือนนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่พรสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC พี่จ่าทุกๆท่านนะครับ เช้านี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับ มาเปิดราคางัวนะครับให้พี่นางนะครับสวัสดีครับพี่นาง
ค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นตาหนาขาวๆพี่น้องอยู่กับงัวงามเพิ่น <laughs> อยู่บ้านนาดีครับตำบลปลาค้าวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มาเปิดราคางัวงามๆให้ พี่นางเพิ่นอยู่หน้าคอกครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่เจ้าของงัวเพิ่น
<chuckles>
งัวใหญ่หลายบังเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อยู่กับพี่นางครับพี่น้องอยู่บ้านนาดีเด้อพี่จ่ากะสิมาไกลในมือนี้ครับ มือนี้นะครับพี่นางเพิ่นมีงัว มาฝากพี่น้องมีงัวทองนี่ครับตอนหน้าพี่น้องตัวใหญ่ตัวหนึ่ง งัวแม่สาว2ตัวนะครับงัวแม่ลูกลูกของพริกแดงบ่
ค่ะพริกแดงค่ะ
ลูกตัวแม่ตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่พี่น้องหญ้าหน้าคอกนะครับ บรรยากาศ3 โมงเช้าครับพี่น้องนะครับกะสิมีแดดออกแน่ครึ้มแน่เด้อพี่น้องนะครับมาเปิดราคางัวให้พี่เพิ่นนะครับอยู่บ้านนาดี เดี๋ยวเฮาก็สิเบิ่งงัวแต่ละโตนำกันกับพี่นางครับพี่น้องเอาตัวใหญ่ก่อนพี่ใหญ่ก็โมแล้วท้ายสูง155เนาะตัวนี้
ค่ะสูง155
155งัวสาวท้องแรกพร้อม
ค่ะ
พี่น้องเอ้ยท้องกับนี่ครับพ่อพันธุ์นี่ได้อพี่น้องอเมริกาครับพี่น้องเจ้าอเมริกานะครับได้5 เดือนประกันท้องพร้อมตัวนี้นะครับตัวแรกตัวใหญ่ๆเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่นาง
73,000ค่ะ
73,000ครับพี่น้องงัวตัวแรกนะครับ เป็นงัวบรามันลูกผสมครับพี่น้อง ท้ายสูง155บวกนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
งัวสาวท้องแรก แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นค่ะงัวสาวท้องแรกค่ะ
73ครับพี่นางเพิ่นห้องไว้ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง นะครับท้องกับเจ้าอเมริกาครับพี่น้อง ท้องกับเจ้าอเมริกาได้5 เดือนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ5 เดือนค่ะ
วันที่ผสม13มีนา65ครับกำหนดคลอด23ธันวาคม65ครับมีใบมีหลอดเด้อพี่น้อง นะครับตัวท้องบ่พี่นาง
ค่ะตรวจท้องแล้วค่ะ
ตัวท้องเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยลูกพริกแดงก็มากินหญ้า จะเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งตัวแรกก่อนนะครับเป็นสาวท้องแรกครับพี่น้องตัวใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
155พี่น้องความสูงนะครับขวัญจับอยู่หมองนั่งทับลำโตยาวครับพี่น้องหนังหนาหัวที่นี่ไซกะดีน้ำเนาะครับเนาะ
ค่ะเชื่องค่ะหูดีค่ะ
เชื่องดีนะครับจับได้ใบได้เด้อพี่น้องอยู่กับพี่นางเขาปุลุพี่น้อง เขาสั่นๆงัวสาว นะครับตรงหูฟังซ้ายเนาะฉีกเนาะไอ้ฟังขวาของงัว
ค่ะ
นี่พี่น้องเห็นบ่ฉีกเด้อนิดนึงนะครับ
แม่นค่ะฝั่งขวา
ประมาณ5 เส้น แล้วก็ฟังซ้ายอาจเคยติดแท็กหูตรงปลาย
ค่ะ
จมูกครับพี่น้องสีดำ แม่นว่าตรงปลายเนาะไหนเคยติดแท็กหู
ค่ะ แม่นค่ะ อยู่ตรงปลาย
กีบเล็บปกติประกันค่าทุกค่าถอนนะครับเนาะ
ค่ะ ประกันค่ะ
ประกันสวงสุดสวงจมประกันทองเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ประกันทองพร้อมค่ะ
นมจากเต่าพี่
นมซีค่ะ
นมสีเบิ้งส่วนถ่ายพี่น้องใหญ่บ่พูด นะครับ กินหญ้าเก่งๆนะพี่น้องเพิ่นเล่มอ่ะอีกฝั่งหนึ่งพอดี 73,000นะครับ พี่นางเพิ่นห้องไว้ สนใจนะครับโทรมาหาพี่นางพี่น้องเพิ่นใจดีต่อรองราคาอะไรครับพี่น้องเพศดำแดงนะพี่เนาะ
ค่ะ
พี่น้องดำไร้ก็แดงครับ พ่วงหางสีดำนม สีเต่าครับพี่น้องว่ามีติง ตาดหลังกว้างๆใหญ่ๆ โอ้ยถ่วมหัวคน ใหญ่เด้อพี่น้อง 155ครับเป็นง้อหน่อยเด้อ
<chuckles> ค่ะ
ขั้นซ้ำเนตะกอ
<chuckles> สูงค่ะ สูง
<laughs> สูงใหญ่เนาะหัวสาวนะพี่นี่
ค่ะ แม่นค่ะ คันได้ลูกสองแฮ่งสิใหญ่กว่านี้
อนาคตผมว่าน่าจะ 160ผลแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่งเลี้ยงว่าสาวพี่น้องยังวันเคยได้ลูกนะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยมาพี่
ค่ะ ตรวจท้องเรียบร้อยค่ะ
ประกันทองประกันตำนี้ครับพี่นางประกันค่าโทษค่าถอนจักมือครับพี่
15 วันค่ะ
15 วันเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับหนาโหนกงามพี่น้อง งัวสาวทองแรก กีบเล็บครับ กีบเล็บงาม น้ำลางนะครับล่ามไปหอดนมพี่น้องนมเบิ่งชัดๆไปเลยนะครับนมสีเต่า นะครับก็มีอ่อนเนาะหน่อยหนึ่งน้อยๆข้างใน อยู่ด้านในเนี่ยแทบจะแนมเห็นมันซอง <laughs> นิดเดียวนะครับ มีสีเต่าอ่อนเนาะหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง 73,000ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องโคนหางใหญ่ตาดหลังกว้างครับงวดตัวนี้ ทองหาเดือนกว่าแล้วเนาะพี่
ค่ะ 5 เดือนค่ะ
โอ้เขาทาแล้วพี่น้องใหญ่นะครับจังหน่อยเพิ่นทอง 8-9 เดือนสมมติมันองค์ <laughs> ว่าเป็นสร้าง
ค่ะ ท้องแรกยังส่ำนี้ค่ะ ท้องสองแฮ่งสิใหญ่กว่านี้
ครับแมนครับ เพิ่นหันก้นให้พี่จ่าแล้วมันหันหน้ามาโชว์ให้ลูก หูเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ไปลูกไป
73,000 ต่อรองได้กับพี่นางครับเป็นงัวตัวแรกของเสาร์นี้ครับพี่น้องนะครับ สนใจกระโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้อยู่บ้านนาดีเด้อพี่น้องมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับ ประกันทองประกันค้าถกค้าถอนประกันนะครับส่งสุดส่งจมกับพี่นางนะครับ ตัวใหญ่ๆ155ความสูง นะครับต่อไปครับพี่เบิ่งงัวสาวเนาะ งัวสาวต่อครับพี่น้อง
ค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นงัวแม่สาวพี่น้องตัวนี้ สดๆเลยท้ายสูง148บวกลบนะครับเนาะ
ค่ะ สูง 148 บวกลบ
ไว้ประมาณ 2 ปีกว่าๆนะครับตัวนี้พี่น้องสดแห้ง ลำตัวยาวๆนะครับ เพิ่นตื่นกล่องพี่จา
<chuckles>
<laughs> ตัวนี้เปิดราคาเลยครับพี่นาง
49,000 ค่ะ
49,000 ครับพี่น้องนะครับงัวแม่สาวนี่พี่น้องในรายใหญ่ๆนะครับ 49,000 ต่อรองได้ครับ ท้ายสูง148บวกลบนะครับ เพิ่นผสมแล้วครับพี่
ค่ะ เพิ่นผสมพันธุ์สองรอบแล้วค่ะ
ผสมโตนบ่
ค่ะ พ่อบราห์มันเรานี่ล่ะค่ะ
สมโตพาน2รอบพี่น้องนี่ครับพี่น้อง
ค่ะ
งัวแม่สาววัย2 ปีกว่าๆนะครับเป็นเพศแดง พ่วงหางสีดำครับ นี่ครับสดเด้อพี่น้องได้สดงัวสาวนะครับ 49,000งวดตัวนี้พี่น้อง ผสมบามันพานเดียว2รอบนะครับสมโตมา
ค่ะสมโต
ขวัญจับอยู่หมองนั่งทับนะครับนาไรไงงวดตัวนี้ นี่ครับต่างข้อเพิ่นพี่น้อง นมซีบ่พี่
นมซีอยู่ค่ะนมซีค่ะ
นมซีเต่านะครับ กีบเล็บงาม สด สดแห้งพี่น้อง ใบหูบ่ฉีกบ่แหวงจมูกสีดำนะครับบ่ฉีกบ่แหวงเช่นกัน งัววัยประมาณ2 ปีกว่าๆเขาหน่อย
ค่ะเขาหน่อย
งัวเขาหน่อยครับพี่น้องงามเขาหน่อย นี่ครับลำโตยาวอีกแล้ว อะไรใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งกันนะครับ เป็นงัวตัวที่2นะครับ ถ่ายสูง148บวกลบนะพี่เนาะ
ค่ะ
พ่วงหางสีดำจะขีบเล็บงามนุ่มสีเต่า นะครับเป็นนางเพิ่นห้องไว้49ครับพี่น้องราคานี่ตัวใหญ่ๆนะครับ ผสมพันธุ์2รอบครับบางท่านว่ารอบหนึ่ง จักมือกะประมาณ20ถึง22มือประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
แล้วแต่โต
แล้วแต่โตค่ะ
บางโตก็20มือขึ้นบางโต21บางโต22ครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ระยะขึ้นกะบางเทียโตก็ขึ้นมือหนึ่ง2มือครับ จังสิลงกะแล้วแต่เนาะพี่ประมาณนี้
ค่ะแม่นแม่นค่ะ
อยู่ประมาณนี้ 21 22มือประมาณนี้ นะครับเอา ประมาณพันสมประมาณพัน ประมาณ40กว่ามือ
แม่นค่ะประมาณ 40 กว่ามือ
ประมาณ 40กว่ามือเอาพี่น้องเด้อ ถ่ายสูง148บวกลบหัวสาว ขีบเล็บนะครับพี่น้อง นมสีเต่าบ่มีติ่งเนาะพี่เนาะเบิ่งน้ำกัน
บ่ค่ะ
สดๆพี่น้อง เพิ่นได้ความสด ได้ความใหญ่ครับพี่น้อง นี่เบิดพอเบิดเมื่อกี้นี่กินหยามกันอยู่ <laughs> 49โอ้ลูกด้วยก่อนนะอยู่พริกแดง
ค่ะลูกพริกแดงค่ะแม่เพิ่นนอนอยู่พุ่น
จังเบิ่งกันพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกครับเป็นชุดที่3จังเบิ่งกัน 49,000สนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ประกันขาทกขาถอน15มือคือเก่าเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้อง ลำตัวยาวเอาเบิ่งเพจมันอีกรอบนึง เพจแดงมาพี่
ค่ะเพจแดงค่ะเพจแดงค่ะ
แดงผ้าดำ แดงเนาะ เอาสาวครับพี่น้องผู้ใด มองหางัวสาว เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งลูกของเคฟ31ก็มีลูกสาวเพิ่น
ค่ะลูกสาวเพิ่นค่ะ
วัยปีกว่าๆ พี่นางมันก็สิแบ่งปันคือกัน อันนี้คือชุดที่2นะครับ เบิ่งส่วนถ่ายนี่เพจแดงนะพี่น้องพ่วงหางสีดำ หมวกกับว่าใส่บัดนี่
ลืมหมวกค่ะ <laughs>
ลืมหมวก <laughs> เอาถ่ายตัวนี้แล้วพี่จ้าจะตัดก่อนนะเพิ่นไปเอาหมวกก่อน <laughs> ดำเราจะของงัวนะครับ 49,000แล้วพี่เนาะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
อ๋อต่อรองเลยเด้อพี่น้องโทรมาต่อเอานะครับสดอยู่พี่น้องงัวสาวนะครับ สมพาน2รอบครับพี่น้องนี่ งามบ่ลำโตยาวอะไรใหญ่ๆพี่น้อง นะครับ งัวแม่สาว2 ปีกว่าๆ 49,000นะครับเป็นชุดที่2ต่อไปห้าสิเบิ่งโตต่อไปครับเดี๋ยวให้เพิ่นไปเอาหมวกก่อนพี่น้องพี่จ้าสิตัดออกก่อนครับบัดนี้
ค่ะ
ต่อไปครับพี่น้องนะครับ เบิ่งงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับพี่นางเนาะ
ค่ะ
ใส่หมวกเรียบร้อย
ค่ะมันแดดค่ะ
แต่ว่าแดดบ่ออก <laughs> แดดเศร้าพี่น้องนะครับโคมนี่เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกของเจ้าพริกแดงครับวัย3
ใส่หมวกละแดดเศร้าแล้วค่ะ
เดือน พี่น้องน่าสนใจแห้งนะครับโคมนี่นะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่นาง
ตัวนี้เปิดที่69,000ค่ะ
69,000ครับพี่น้อง 69,000ต่อรองได้
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
กับคนสวยพี่น้องโทรมาต่อโหลดพี่น้องเอ้ยต่อได้หลายนะครับเพิ่นใจดี นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่แม่สูง138บวกลบนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับเคยดูจักตัวแล้วครับพี่นาง
อันตัวที่สองค่ะ
ตัวที่2ยืนนี่นะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวที่2ยืนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เปิดไป69,000พี่น้องนะครับได้ลูกของพริกแดงไปนะครับนี่ครับใบเกิดลูกเพิ่นเด้อใบลูกเพิ่นพี่น้องนะครับลูกพริกแดง เกิดเดือน17พฤษภาครับพี่น้อง17พฤษภาครับไว้ กะบวกลบเนาะออกหัวออกมือใดก็ประมาณ3
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
อีก2 มือครบ3 เดือนพี่น้องตามกำหนดเพิ่นนะครับ ถ่ายสูง138บวกลบแม่เพิ่นก็เป็นงัวสไตล์งัวไทยกลางบามันนี่แหละพี่น้องนะครับ นี่เด้อพี่น้องลูกเพิ่นแดงงามเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
หนังย่นๆพี่น้องกำลังกินนมแม่อยู่นะครับ เบิ่งแม่เพิ่น จมูกแม่มันสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับเขาแต่งให้เรียบร้อยงาม
ค่ะ
ใบหูฉีกแหวงบ่แหวงเนาะ
บ่ค่ะบ่
ลูกเพิ่นเครื่องดำพ่วงหางดำครับพี่น้องเมื่อกี้มากินหญ้ายุ่งขางพี่จาอยู่ ใส่ขุมไว้ว่าในสนเข้าเนาะ
ย่างค่ะ
ไว้ 3 เดือน นะครับแม่เพิ่นเครื่องดำตัวนี้โอ้เครื่องดำพี่น้อง เพศดำพ่วงหางดำครับ นมสีเต่านะครับเนาะ
ค่ะนมซีค่ะ
นี่พี่น้องนมสีเต่าบ่มีติงกินนมดูไหล
แม่จอยค่ะกินนมดู
<laughs> แม่ก็เลยจอย นี่ครับจมูกเพิ่นสีดำพี่น้องนะครับ เป็นปลามันลูกผสมลูกของพริกแดงครับพี่น้องลูกของพริกแดงเด้อนะครับ ลูกของ SK 581ครับไว้3 เดือนพี่น้อง กินนมแม่ขนาดเลยวันจับอยู่หมองนางทับอ่างลึกๆหูพร้อมบ่พี่จับได้ใบได้นะครับ ตัวนี้มีขน บางๆสองเมื่อกี้เส้นพี่ดอก เบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ หนังย่นๆเม็ดสีงามๆ 69,000 โคมนี่พี่น้อง ลูกของพริกแดงครับสนใจโทรมาต่อเอากับพี่นางเลยพี่น้องเอ้ยราคาห้องครับ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้ส่งฟรีจากกิโล
100 กิโลค่ะ
100 กิโลพี่น้อง100กิโล100กว่ากับไปคือเก่าเอา
ค่ะ
นี่ครับเพศเพิ่นสีดำครับลูกเพิ่นพวกหางสีดำ แม่เพิ่นกับเครื่องดำคือกันเด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่าลูกกินนมอ่างท้องมันดีอยู่ นี่ครับอ่างเพิ่นเลือกจุลูกแม่เพิ่น ประกันค่าทุกค่าถอนเนาะพี่เนาะทั้งแม่ทั้งลูก
ค่ะประกันค่ะประกันค่ะ
นี่ครับกีบเล็บแม่เพิ่นปกติดีนมสีเต่านะครับ หวันจับอยู่หมองนางทับแม่เพิ่นนะครับทั้งขาดตำเลียงเพราะว่าลูกเพิ่นกินนม ถ่ายสูง138บวกลบครับงัวลูก2นะครับ ลูกไว้3 เดือนนะประมาณ3 เดือน
ค่ะ ประมาณ3 เดือน
มื่ออื่นก็ครบ3 เดือนนะพี่น้องหูเม็ดสีงามเนาะพี่เนาะ
ค่ะ แดงเข้มเลยค่ะ
อ่ะสู้หัวโซ่ในลูก
เอาว่า
นี่พี่น้อง <laughs> หนาบ่หนาลึกย่นแห้งเลยถ้าเพิ่นเต็มสีงามเนาะพี่เนาะเมืองน้ำรางเนาะพี่น้องเมืองน้ำราง
แม่นค่ะ
นะครับลูกของพริกแดงเข้ามาน้ำรางเพิ่นงามๆใส่คุ้มไว้ยังวันสนเข้า
ค่ะ ยังมันสน
เขาวันเฮ็ดบ่ครับเขา
ยังค่ะ
เอาไปกะสามารถเฮ็ดเขาเลยพี่น้องนะครับขุดเขา
ค่ะเฮ็ดได้ค่ะ พอดีเฮ็ดค่ะ
พอดีเลย3 เดือนนี่
ค่ะ
นี่พี่น้องนะครับ หนาอยู่เนาะพี่เนาะ
หนาอยู่ค่ะ
โอ้ยพี่น้อง <laughs> หลังเพิ่น หูพร้อมเอาพี่น้องไอ้ลูกงามเด้อคมนี่ นะครับเงาหางใหญ่ๆ พ่วงหางสีดำ ไว้3 เดือนครับพี่น้อง อยู่กับพี่นาง69ราคาห้องพี่น้อง ได้ลูกตัวแม่แดงๆไปสี่นะครับ ลูกของพริกแดงเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ ลูกของพริกแดง
ไว้ 3 เดือน นี่ครับ แม่ยังว่าท่านผสมเนาะพี่เนาะ ก็อีกว่าดนเอาไปเลี้ยงเพิ่มเติมเอา
ยังค่ะ
ลูกมันกินนมอ่ะปินไปทางแม่นะลูกเพิ่นได้บ่
<chuckles>
<laughs> เบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง
มาลูกไปหันมาทางนี้มา
อ่ะลูกหู้ได้เลย
<chuckles> อ่ะหันมาทางนี้ลูกมา
อ่ะเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องสีงามนะครับสีปอดๆเลย
ชื่อไปนู่นไป
พี่น้องเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง69,000ครับราคาห้องซื้อพี่น้องโทรมาต่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับประกันค่าโทรค่าถอน15 วันนะครับส่งสุดส่งสมประกันให้เนาะพี่น้อง
ค่ะ
แม่ยังมาทำผสมครับลูกพริกแดงไว้3 เดือน นะครับ ลูกที่2พี่น้องนี่ขาเพิ่นเหยียดตรงเลยเลือกดี พันเต็มเนาะงามๆเอาไปเลี้ยงให้มันอ้วนนี่เป็นตะเบิงได้ครับแต่
ค่ะ เอาไปใส่หัวอาหาร
<laughs> เอาไปเลี้ยงเอาพี่น้อง เลี้ยงแม่เพิ่นอ้วนแม่เพิ่นก็นมดีนะครับลูกเพิ่นก็อ้วนขึ้นตาม เอาโอมนี่นะครับเป็นชุดที่3สนใจโทรมาต่อรองราคาได้ครับพี่นางครับพี่น้อง นี่ครับจมูกเพิ่นก็สีดำบ่สีกแบงแม่เพิ่น ลูกกินนมหลายพี่น้องเอ้ย อ่างเพิ่นดีอยู่ดอก อ่างลึกดีอยู่
ค่ะ ใหญ่ดีอยู่ค่ะ
นี่ครับ นมกับสีเต่า พ่วงหางสีดำเครื่องดำนะครับ เป็นหัวแม่ลูกลูกตัวแม่ของมือนี้นะครับ69ต่อรองไหนส่งฟรี100 กิโลครับ100 กิโลพี่นางค่ะสิไปส่งให้คือเก่า
ค่ะ
<laughs> ยิ้มเปื่อยๆพี่น้อง
<chuckles>
<laughs> อ่ะต่อไปครับ เบิ่งลูกของ KF31 ครับพี่น้อง วัยปีกว่าๆนะครับ ตัวสุดท้ายครับพี่น้องนะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับลูกของ KF31 นะครับพี่น้องนี่ครับแข้งขาใหญ่ๆเลยท้ายสูงเลยครับพี่
138บวกลบค่ะ
138บวกลบครับพี่น้องเป็นลูกของ KF31 ครับวัย1 ปี 2 เดือนนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่พร
53,000ค่ะ ค่ะ
53,000พี่น้องนี่ครับแข้งขาใหญ่ๆนะครับ53,000ต่อรองได้ท้ายสูง138บวกลบครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาววัย1
ค่ะ
ปี 2 เดือนนะครับลูกของ KF31 นะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันที่เกิดเพิ่นครับเดือนมิถุนา64ครับพี่น้อง4มิถุนา64ครับ นี่ครับพี่น้องมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับตัวสุดท้ายพี่น้องแดดออกแล้วนะครับ 53,000นะครับพี่น้องขาเพิ่นใหญ่เนาะหนังเพิ่นหนา
ค่ะ
หนังหนาดีพี่น้องนะครับแข้งขาใหญ่ๆ1 ปี 2 เดือน ครับมีใบมีหลอดลูก KF31 พี่น้องท่านใดกำลังมองหางัวแม่สาวครับพี่น้อง นี่ครับ หัวหลุนเห็ดเขาเนาะพี่เนาะ
ค่ะเฮ็ดแล้วค่ะ
เห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง1 ปี 2 เดือนนะครับปีกว่าๆ เพศเป็นเพศอมนะพี่น้องนะครับ สีดำแต่ว่าดำบ่เข้มปานใดตามภาพ โคนหางใหญ่ครับพี่น้องเนื้อหนังดี พ่วงหางสีดำเพิ่นมักกล้วยแม่นบ่
ค่ะมากินกล้วยค่ะ
มักกินกล้วยพี่น้องเมื่อกี้นอนเอากล้วยมาล่อเพิ่นขอบหูขีบหูดำจมูกสีดำครับพี่น้องสนเข้าบ่พี่หรือใส่คุ้มไว้
ใส่คุ้มไว้ค่ะ
ยังบ่ทันสนเข้าเลยว่าใส่คุ้มไว้
ค่ะย่างๆค่ะ
ย่างโซ่แน่ประกันค่าทุกค่าถอนนะพี่เนาะ
ค่ะประกันค่ะ
ส่วงสุดส่วงจมพี่พรประกันให้นะครับ งัวสาวโตสุดท้ายเพิ่นหวนไปหาหมู่
ติดเอื่อยเพิ่นค่ะ
อ๋อติดเอ้ยเอาเพิ่นออกมาทายหน้าคอกพี่น้อง นี่ครับหน้าขาติดโบสถ์กีบเล็บงามทั้งสี่นะครับ หนังหนาดีมากเลยพี่น้อง เบิ่งไกลๆนะครับคุดเขาแล้ว เฮ็ดเขาให้เรียบร้อย นะครับอาจจะชัดไปเลยงอหูด้วยพี่น้องเด้อ 53,000ครับราคาห้อง สนใจโทรมาต่อรองราคาอะไรครับพี่นาง ขาเพิ่นใหญ่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะแข้งขาใหญ่ค่ะ
นี่ครับหนังหนาๆควันจับจุมองนางทับนะครับอานมจักเต่าละพี่นมสี่บ่
นมมีติ่งหนึ่งอยู่ค่ะมี
มีติ่งหนึ่ง
หน่อยๆค่ะ
กีบเล็บครับพี่น้องคอเท่าดี นี่พี่น้องนะครับเจ้าของคนมาปลอบใจเพิ่นแล้วตื่นกล้องเพิ่นมาเล่นกล้องพี่จาเมื่อกี้ตื่นยบหรอพี่น้องเอาโตสุดท้ายตื่นเพิ่นว่าอย่ามาถ่ายเด้อเพิ่นว่า
ด่าพี่จ่าบ่เอา
เพิ่นห้องหา
ตกใจ
เอื้อยเพิ่นพี่น้องมันตื่นพร้อมนะครับ
ค่ะ เพิ่นเห็นเอื้อยเพิ่น
เอื้อยเพิ่นอ่ะจูงเอามาใกล้ๆตัวสุดท้าย53,000พี่น้องนี่เป็นตาสร้างแห้งว่าสาวหน่อยครับวัยปี2 เดือนเอง นะครับ ถ่ายสูง138บวกลบนะครับลูกของเคฟ31นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับพี่นางพี่น้องงัวอนาคตเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อนาคตความใหญ่เพิ่นก็จะใหญ่ขึ้นอีกนะครับพี่น้องขาเพิ่นใหญ่อยู่นี่หนังหนาๆนิสัยก็ดีพร้อม นะครับ ขุดเขาให้เรียบร้อยหัวโล้นนะครับพี่น้องเฮ็ดเขาแล้ว เป็นตาหักตาแพงนะครับ อยู่กับพี่นางมื้อนี้ มาเปิดราคางัวให้พี่เพิ่นนะครับมื้อนี้ก็มีมาฝากพี่น้อง แม่ทองตัวนึงนะครับแม่ลูกโคมนึงแล้วก็ แม่สาวเนาะอีก2ตัวครับพี่นาง
ค่ะ
พิกัดก็อยู่บ้านนาดีตำบลปลาค้าวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง นะครับท่านใดสนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมในครับพี่นางครับ หรือสิ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้ค่ะ
เหงื่อแตกได้พี่นะ <laughs> ฮ้อน
อ่อนแดดค่ะ
add ไลน์ก็ได้ครับโทรมาต่อรองราคาเบิ่งพี่น้องบ่ซื้อบ่ว่ากันครับโทรมาคุยราคากันมาต่อเอาเพื่อนชอบจังสืบแบ่งปันไปเลี้ยงนะครับมีตัวงามกับพี่นางมือนี้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ตัวนี้เพิ่นได้หนาได้ย่นพี่น้องเบิ่งครับหนังหนาๆเลย ลูกของเคฟ31นะครับ สำหรับมือนี้ครับพี่จ่าปทุมราชกับพี่นางครับก็มีงามงามมาฝากพี่น้องนะครับสนใจตัวใดก็โทรมาหาพี่นางนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ